ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอากวงนะครับ นายกเมืองสฟิงค์เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ งัดแฮกตู้ ATM กันนะครับ ตู้เนี้ยตู้โง่ๆเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีนี่นะครับ อุปกรณ์แฮกนะครับ หาได้จากไหน อุปกรณ์แฮกนะครับ หาได้จากเลเบลนะครับ ครับได้ที่เลเบล กดเข้าไปนะครับ
ได้เชื้อแม่มาชัด
หมดทั่วไปนะครับนี่
โอ้
steel bar 5ไม้ครับ5ซีเมนต์5ทองแดง10นะครับ
ย
เงินขาว100นะครับ
ๆเจ๊
เงิน100นะฮะ
เจ๊
ว่า
อากวงมาจากไหนไม่รู้
ไหน
เนี่ยยืนอยู่บนโต๊ะ
ไปที่
แล้วก็หายไปแล้ว
อากวงลงหัวเหรอ
อืมแล้วก็หายไปแล้ว
มาอีกแก
ครับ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 
มาเก่งอากวงอะมาเก่ง
ไปเลย
เราไปที่ตู้กันเลยนะครับโอเคเอาตู้นี้แล้วกัน พอมีอุปกรณ์แล้วนะครับเดินเข้าไปที่ตู้เลย ถ้าทำการกดตัว G นะครับตัว G เพื่อแฮกนะครับ G ปุ๊บนะครับจะเข้าสู่เมนูแฮกในขั้นแรกนะครับแฮกจะมี2ขั้นนะครับ เข้าสู่เมนูแฮกขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกนะครับ นิ้วมือนะครับมันจะเหมือนกันหมดเลยทุกครั้งนะครับคืออันนี้1นะครับอันนี้2อันนี้3นะครับ ก็อันที่4คืออันนี้ เสร็จแล้วให้กดแท็บนะครับ มันจะ processing ปุ๊บมันก็จะโอเคถ้าเรากดไม่ถูกต้องจะเป็นสีแดงนะอันที่2ก็จะคล้ายๆกันครับลายนี้ลายนี้ นะครับแล้วก็ลายนี้แล้วต่อด้วยลายนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้มันจะเหมือนกันทุกรอบนะครับ แต่มันจะยากนะครับยากตรงขั้นตอนที่2ในการแฮ็กคือขั้นนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับให้เรากด WASD นะครับเพื่อทำการเลื่อนนะครับฝั่งขวานะครับลูกศรด้านขวาขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ถ้าเรากวาดสายตามองนะครับอันนี้ผมเจอแล้ว 1B นะครับข้างขวานี่ 1B เห็นไหมครับ 1B แล้วก็เอาเลื่อนไอ้ 1B เข้าไปทับนะครับแล้วกด enter ฝั่งซ้ายนะครับ 6C เราจะต้องหา 6C นะครับ 6C จะอยู่ตรงไหนเราต้องหา 6C อ๋อผมเจอแล้ว 6C นะครับ 6C ให้ทำการกด Space Bar นะครับ ถ้าฝั่ง WASD ฝั่งซ้ายให้กด Space Bar นะครับอันนี้คือแฮกเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเวลาฝั่งซ้าย WASD นะครับให้เรากด Space Bar เพื่อทำการยืนยันนะครับฝั่งขวานะครับลูกศรให้กด Enter เพื่อทำการยืนยันนะครับ นี่คือเสร็จขั้นตอนการแฮกนะครับ แฮกนะครับถ้าแฮกไม่เสร็จมันจะ fail นะครับมันก็จะเราก็จะเสียอุปกรณ์การแฮกไปนะครับ ก่อนการแฮกนะครับ โอเคแล้วก็ไปต่อที่งัดตู้เซฟนะครับ ต่อที่งัดตู้เซฟ หลายคนเรียกร้องมางัดกันไม่เป็นนะครับง่ายมากครับตู้เซฟง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เราต้องใช้หูฟังให้ดีหน่อยนะครับในการงัดตู้เซฟนะครับมาที่จุดนะครับกด E เพื่อทำการงัดนะครับ ให้เราทำการนะครับใช้ลูกศรนะครับซ้ายขวานะครับหมุน นะครับ เอ้ยผมมาเจอเฉยเลยเห็นไหมถ้าเจอปุ๊บมันจะขึ้นมันจะดังงี้เห็นไหมครับ เจอจะดังแบบนี้กิ๊กกิ๊กพอดีวันนี้ผมดวงดีเจอพอดีเลย ถึงปุ๊บให้กด spacebar นะครับเพื่อทำการ ปลดล็อกขั้นแรกครับผมปุ๊บถ้าล็อกขั้นแรกแล้วจะแจ้งเตือนตำรวจนะครับที่ของผมคือเลื่อนขวาให้สุดครับ แล้วก็ฟังเสียงมันจะดังกิ๊กเบาๆนะครับผมได้ยินเสียงกิ๊กแล้ว ผมขอเลื่อนกลับไปอยู่มา40กับถึง40นะครับให้กดขึ้นลูกศรขึ้นลงนะครับเพื่อทำการดูมันจะเลื่อนช้าๆครับ ผมได้ยินกิ๊กปุ๊บ เลื่อนไปต่อครับ กิ๊กเมื่อกี้กิ๊กแล้วโอเค ทำการกดขึ้นกดลงนะครับมันจะเลื่อนน้อยๆนะครับ spacebar พอล็อกขั้น3ปุ๊บจะได้เงินนะครับแล้วมันจะล็อกขาเรา10วินะครับ ผมเองลอง
ลองเหรอ
test สอนทำคลิปอยู่
โอเค เอ้ยแล้วปล้น ATM นี่คือยังไม่มีใช่ไหม
มีแล้ว รอเลย ตำรวจ7เหมือนกัน แต่มันยากอยู่พอสมควรอ่ะได้เงินแดงเยอะนะเน้นจับนะ
มันคิดเออ delay กี่วิอะ
delay มันคือคนต่อ1คนอ่ะมันก็ได้แค่1ตู้ละ1ครั้งอ่ะ
ไม่ใช่สมมติถ้ามันเข้ามามันงัดเสร็จแล้วมันต้อง delay